สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว สี่สิบ วันสู่ชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยความหวัง วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง ของ สี่สิบ วันแล้วนะครับ ข้อพระคัมภีร์สำหรับเฝ้าเดี่ยวสนทนากับพระเจ้าในวันนี้ ก็อยู่ในคัมภีร์ไบเบิลปฐมกาล บทที่ สามสิบเก้า ทั้งบทนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบสาม ข้อ ค่อนข้างจะยาว ฟังคลิปนี้จบแล้วคุณก็ไปอ่านเองดูอีกรอบนะครับ พี่น้องที่รักครับ คัมภีร์ตอนนี้เป็นเรื่องราวต่อจากที่เราเฝ้าเดี่ยวด้วยกันเมื่อวานนะครับ ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรก ขอแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้า จะได้ต่อเรื่องติดนะครับ สำหรับข้อพระคัมภีร์วันนี้ ผมขอสรุปสั้นๆ ดังนี้นะครับ โยเซฟเดินทางเร่ร่อนกับพวกคาราวานพ่อค้าเร่อยู่หลายปี ผ่านหลายเมือง จนมาถึงอียิปต์ จากนั้นโยเซฟก็ถูกขายต่อให้มาเป็นทาสของขุนนางเศรษฐีที่ชื่อโบทิฟานะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตโยเซฟ พระเจ้าก็เริ่มยกระดับชีวิตเขาขึ้นนะครับ ทำให้เขาเริ่มมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นบ้างแล้ว ไม่ต้องเร่ร่อนลำบากในทะเลทรายอีก แต่ยังไงก็ยังเป็นทาสอยู่ ไม่ได้เป็นอิสระทันทีนะครับ ตรงนี้ก็มีข้อคิดคือ บางครั้งพระเจ้าก็อาจไม่ได้ปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระจากปัญหาทันทีนะครับ แต่พระองค์อาจจะปลดปล่อยคุณไปทีละขั้นทีละสเต็ป ตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าขณะนี้คุณเป็นหนี้ หรือมีรายได้ไม่พอค่าใช้จ่าย พระเจ้าก็อาจจะทำให้คุณหลุดจากปัญหาทันทีเลยทั้งหมด หรืออาจจะไม่ทันทีทั้งหมดก็ได้นะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามคุณจะต้องมั่นใจเสมอว่า พระเจ้ามีแผนการที่ดีเยี่ยมสำหรับคุณ ดังนั้นคุณควรตั้งความหวังไว้ที่พระเจ้าเสมอนะครับ พี่น้องครับ ถ้าคุณอธิษฐานนานแล้ว ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นน้อยมาก บางทีพระเจ้าอาจจะมีแผนการอะไรบางอย่างกับคุณอยู่ และก็จะค่อยๆช่วยให้คุณหลุดจากปัญหาไปทีละสเต็ป แบบเดียวกับโยเซฟ ก็อาจจะเป็นได้นะครับ อย่าด่วนท้อแท้สิ้นหวัง เรามาใคร่ครวญสนทนากับพระเจ้ากันต่อ เพื่อทำความรู้จักน้ำพระทัยที่ยอดเยี่ยมของพระเจ้ากันต่อนะครับ ในพระคัมภีร์บทนี้ก็กล่าวต่อไปว่า เมื่อโยเซฟมาเป็นทาสของขุนนางเศรษฐีแล้ว เนื่องจากเขาเคยเรียนรู้การเป็นพ่อค้ากับพวกพ่อค้าเร่มาแล้วหลายปีไม่ใช่เกษตรกรแล้ว เขาจึงมีความรู้และมีทักษะในการเจรจาค้าขาย และทักษะต่างๆในการบริหารงาน ดังนั้นขุนนางเศรษฐีจึงแต่งตั้งเขาเป็นหัวหน้าทาส หรือก็คือเป็นผู้จัดการของทาสทั้งหลาย หันมาใช้ ทำงานให้ เป็นงานแบบใช้สมองไม่ใช่ใช้แรงกายเหมือนทาสคนอื่นๆนะครับ ตรงนี้ก็มีข้อคิดหนุนใจอีกประเด็นคือ พระเจ้าจะอวยพรคุณ เปิดโอกาสให้คุณได้ก้าวหน้าขึ้น ก็ต่อเมื่ออะไรครับ ก็ต่อเมื่อคุณมีคุณสมบัติเหมาะสมในการที่จะรับพระพรนั้น ขอย้ำนะครับว่ามีคุณสมบัติเหมาะสม กับการที่ได้รับพระพรที่ใหญ่ขึ้น เพื่ออะไรล่ะครับ ก็เพื่อพระเจ้าจะได้ใช้ชีวิตคุณไปเป็นท่อพระพรให้แก่คนอื่นได้มากขึ้นไงล่ะครับ ขอย้ำว่าสาเหตุที่พระเจ้าจะอวยพรคุณ ก็เพื่อให้คุณไปเป็นพระพรแก่คนอื่นได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ตอบคำอธิษฐานหรืออวยพรคุณเพื่อจะตอบสนองกิเลสตัณหาอย่างเห็นแก่ตัวของคุณ แต่เพื่อชีวิตคุณจะได้นำผู้คนมารับพระคุณและรับพระพรมากมาย ผ่านทางชีวิตที่ถูกเปลี่ยนแปลงของคุณ โดยพระองค์นั่นเองล่ะครับ พี่น้องที่รักถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะทบทวนชีวิตตัวเอง แล้วก็อธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับ กี่ครั้งแล้วที่ผ่านมาคุณเองเป็นฝ่าย พลาดโอกาสดีๆที่พระเจ้าส่งมาให้คุณ เพราะคุณมัวแต่ท้อแท้ท้อถอย คุณไม่ได้ตั้งความหวังไว้ที่พระเจ้า สัญญาณที่คุณไม่มีความหวังในพระเจ้าก็คือ คุณจะเอาแต่หดหู่ห่อเหี่ยวซึมเศร้า อยากตาย นี่เป็นผลจากการที่ไม่ได้ตั้งความหวังไว้ที่พระเจ้านะครับ มันเป็นเพราะคุณไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะส่งโอกาสดีๆมาให้คุณในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ คือในจิตใต้สำนึกของคุณก็มักจะคิดไปว่า วันนี้ก็เป็นอีกวันที่แย่ ไม่มีอะไรดีขึ้น พรุ่งนี้ก็จะแย่เหมือนเดิม คือจิตใต้สำนึกของคุณไม่ได้มีความหวังถึงการอัศจรรย์จากพระเจ้า ไม่ได้มีความหวังว่าวันนี้จะมีบางสิ่งดีๆเกิดขึ้น จะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้น จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น พี่น้องครับ เมื่อจิตใต้สำนึกของคุณไม่ได้มีความหวังว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น มันจึงทำให้คุณท้อแท้ท้อถอย สิ้นหวัง แล้วก็ส่งผลให้คุณกลายเป็นคน ขี้เกียจ ไม่มีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อที่จะพัฒนาตนเอง เมื่อพระเจ้าเห็นว่าคุณไม่ลงมือทำอะไรเพื่อพัฒนาตัวเองเลย วันนี้คุณก็ยังเป็นเหมือนปีก่อนๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงภายในตัวคุณเลย พระองค์จึงไม่สามารถที่จะส่งโอกาสดีๆมาให้คุณ เพราะว่าอะไรล่ะครับ ก็เพราะคุณยังไม่พร้อมที่จะเป็นพรให้แก่คนอื่นนั่นเองล่ะครับ พี่น้องครับ ถ้าคนเอาแต่ตั้งคำถามอย่างขมขื่นว่าทำไมพระเจ้าไม่ปลดหนี้กองโตนี้ให้หมดสักที ทำไมพระเจ้าไม่ช่วยให้มีงานดีๆทำสักที ทำไมพระเจ้าไม่ช่วยให้มีลูกค้าเยอะๆสักที ทำไมพระเจ้าไม่ช่วยให้ได้ทิปเยอะๆสักที ทำไมพระเจ้าไม่ช่วยให้ ขายบ้านขายที่ดินได้ราคาดีๆสักที ทำไมพระเจ้าไม่ช่วยให้ถูกหวย ถูกลอตเตอรี่สักที ทำไมปัญหาการเงินของฉันไม่หายไปสักที ทำไม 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 พี่น้องครับ ถ้าคุณกำลังเจอกับสถานการณ์ที่ทุกข์ยากลำบาก แล้วก็เอาแต่ตั้งคำถาม กับพระเจ้าในทำนองว่า ทำไม ทำไมพระเจ้าไม่ช่วยให้คุณหลุดพ้นจากปัญหาสักที แล้วก็ท้อแท้ท้อถอย ซึมเศร้าอยากตาย คุณก็กำลังเป็นคริสเตียนที่ไปผิดทางแล้วนะครับ การติดตามพระเจ้าไม่ใช่ติดตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบสายมูนะครับ หรือที่เรียกว่ามูเตลู คือมีปัญหาอะไรแล้วก็มาขอ ได้แล้วก็จบ พอมีปัญหาใหม่ก็มาขออีก ได้แล้วก็จบ เป็นคริสเตียนไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ พี่น้อง เฝ้าเดี่ยววันนี้เมื่อคุณมองดูชีวิตตัวเองขณะนี้บางทีคุณอาจจะสงสัยว่า คุณอธิษฐานมานานแล้ว แต่ทำไมไม่หลุดจากปัญหาสักที ผมขอหนุนใจว่าลองค้นหาดูว่าพระเจ้ามีแผนการอะไรซ่อนอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากของคุณขณะนี้นะครับ บางทีพระเจ้ายังไม่เปลี่ยนแปลงสถานการณ์หรือสิ่งแวดล้อมของคุณขณะนี้ อาจจะเป็นเพราะพระเจ้ากำลังต้องการจะเปลี่ยนแปลงภายในตัวคุณเสียก่อนนะครับ พี่น้องที่รักพระเจ้าอาจจะต้องการเปลี่ยนอุปนิสัยหรือทัศนคติบางอย่างของคุณก่อน หรือพระเจ้าอาจต้องการให้คุณพัฒนาความรู้และทักษะอะไรบางอย่างเพิ่มพูนมากขึ้นเสียก่อน หรือพระเจ้าอาจต้องการให้คุณแสวงหาความใกล้ชิดสนิทสนมกับพระองค์ก่อน หรือเพื่อให้คุณได้รู้น้ำพระทัยของพระองค์ที่มีต่อคุณอย่างถ่องแท้ซะก่อน เมื่อพระองค์เห็นว่าคุณรับการเปลี่ยนแปลงจนได้ที่แล้ว คุณมีคุณสมบัติที่จะรับพระพรแล้ว และสามารถที่จะไปเป็นพรแก่คนอื่นได้แล้ว พระองค์จึงค่อยๆปลดปล่อยคุณจากสถานการณ์หรือสิ่งแวดล้อมที่ยากลำบากไป ทีละ step ทีละ step แบบเดียวกับโยเซฟไงล่ะครับ พี่น้องครับมีประโยคหนึ่งที่ผมจะพูดย้ำกับตัวเองบ่อยๆในขณะที่ผมกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทุกข์ยากลำบาก ผมก็จะบอกกับตัวเองเสมอเวลาตื่นเช้ามาทุกๆเช้าว่า วันนี้พระเจ้าจะทำการอัศจรรย์กับชีวิตฉัน วันนี้พระเจ้าจะทำให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับฉัน พี่น้องที่รักการพูดย้ำกับตัวเองแม้จะยังอยู่ในความทุกข์ยากลำบากก็ตาม มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ มันก็จะทำให้ผมมีความหวัง มีพลัง มีกำลังใจที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างต่อไป และผมก็จะถามพระเจ้าเสมอว่า พระองค์ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงผมในเรื่องอะไร พระองค์ต้องการพัฒนาผมในเรื่องอะไร พระองค์มีแผนการอะไรในชีวิตผม แล้วผมก็จะเอาเวลาที่ยังอยู่ในความทุกข์ยากลำบากนั้น มาแสวงหาพระเจ้าให้มากขึ้น ด้วยความหวังเต็มเปี่ยมว่า เมื่อถึงเวลาที่ผมมีคุณสมบัติเหมาะสมแล้ว เดี๋ยวคำตอบจากที่ผมได้อธิษฐานก็จะตามมาเอง การอวยพรก็จะตามมาเอง เพื่อให้ผมจะได้อยู่ในจุดที่จะรับพระพรและไปเป็นพระพรแก่คนอื่นได้ นั่นเองแหละครับ เปรียบเสมือนคล้ายๆ ก้อนดินเหนียวถ้าไม่ถูกปั้นขึ้นรูป และถูกเผาไฟจนได้ที่ ก็จะยังคงเป็นก้อนดินเหนียวอยู่อย่างนั้น ไม่มีประโยชน์แก่ใครๆ แต่ถ้าคุณยอมให้พระเจ้าเป็นช่างปั้นหม้อ ยอมให้พระองค์ขึ้นรูป และก็เอาไปเผาไฟ จนกลายเป็นภาชนะหม้อหรือไห คุณก็จะเป็นพระพรแก่คนอื่นได้ พี่น้องที่รักถ้าขณะนี้คุณสงสัยว่าทำไมพระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานของคุณ จนท้อแท้ท้อถอย ซึมเศร้าสิ้นหวัง ผมขอหนุนใจคุณว่ามันอาจจะมีหลายสาเหตุที่พระเจ้ายังไม่ตอบคำอธิษฐาน ซึ่งผมจะกล่าวถึงในคลิปต่อๆไป แต่สำหรับคลิปนี้ผมขอให้คุณตระหนักในใจเสมอว่า ขณะที่คุณกำลังรอคอยพระเจ้าตอบคำอธิษฐาน ด้วยใจร้อนรุ่มกระวนกระวาย มันก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่พระเจ้ากำลังรอคอยคุณด้วยเช่นกันนะครับ พระองค์อาจกำลังรอให้คุณยอมรับการปั้นจากพระองค์ รอให้คุณรับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างจากพระองค์ รอให้คุณหมั่นพัฒนาตัวเองในบางด้านที่ยังบกพร่องอยู่ เพื่อคุณจะเป็นคนที่พระองค์สามารถจะอวยพรได้ และให้พรนั้นกระจายหลั่งไหลไปสู่คนอื่นๆได้อย่างมากมายด้วย นี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อคริสเตียนเราทุกคนนะครับ ดังนั้นอย่าท้อแท้ท้อถอยหรือด่วนสิ้นหวัง อย่าปล่อยให้มารซาตานมาปล้นชิง เอาความหวังในพระเจ้าของคุณไป ถ้าคุณกำลังท้อแท้สิ้นหวัง ผมขอหนุนใจให้ทบทวนฟังคลิปนี้ และคลิปเมื่อวานนี้ซ้ำบ่อยๆ แล้วคุณจะมีพลังฮึดสู้ต่อไป ในที่สุดคุณก็จะเป็นแบบโยเซฟ ถูกพระเจ้ายกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ขณะเดียวกันชีวิตคุณก็จะเป็นท่อพระพรไปแก่คนอื่นได้มากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคุณตั้งความหวังไว้ที่พระเจ้าแล้ว ผมรับรองว่าคุณจะไม่มีวันผิดหวังแน่นอนครับ คุณจะกลายเป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ชาวไทยทั่วประเทศไทย และไปสู่ชาวโลกทั่วโลกได้ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ